ผ่านบ่พี่น้องหัวมันข้ามแล้ง ใกล้เคียง เนี่ย เนาะ นี่ ทำมันปีละ2ครั้งหรือปีละ1ครั้งอันไหนคุ้มกว่ากัน ตามที่ผมเคยเฮ็ดมาพี่น้อง ผมว่าปีละเทื่อดีกว่าแต่ตัวนี้ พื้นที่ตรงนี้ ทำปีละ2ครั้งเพราะว่าอย่าง ทำตามพื้นที่ครับทำตามความเหมาะสมของพื้นที่แต่ว่าปีนี้คันฝนดีแบบนี้นะปีนี้ปี65พี่น้อง แต่ถ้าปีนี้ผมบอกเลยถอนมันออกหว่านข้าวตัวนี้มันปลูกเดือน10ครับตอนนี้ ต้นเดือนมิถุนาแล้วก็ประมาณ 7-8 เดือน7ย่างเข้า8เดือน มันข้ามแล้งนี่ปกติมันสำปะหลังโดยธรรมชาติของเฮามันก็มักฝนตกต่อเนื่องเนาะพี่น้องเพราะที่นี่บ่แม่นฤดูกาลของเขา หัวมันก็บ่ดกครับ แต่อยากให้หัวดกพี่น้อง ประมาณช่วงต้นฝนมีนาเมษาจัดเลยครับ เบิ่งผมสิพาไปเบิ่งหัว นี่ 7-8 เดือน แต่ความดกไม่ได้นะครับเอาลองถอนเบิ่งก็ได้ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่หัวขามแล้งเขาจะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ ถ้าใหญ่ก็จะมีใหญ่อยู่2หัวจังซี่ พี่น้อง นี่แหละครับเหตุผลที่ผมบอกว่า เป็นหยัง ระหว่างเฮ็ดเทื่อเดียวกับ2เทื่อ ในปีหนึ่งเนี่ย อันใดได้ผลผลิตดีกว่ากัน ผมบอกเลย เทื่อเดียวผลผลิตดีกว่าแต่อันนี้เขาเฮ็ดตามความเหมาะสมของพื้นที่พี่น้องมันเฮ็ดหน้าฝนบ่ได้ คันฝนบ่ดีก็โชคดีไปแต่คันฝนดีอ่ะมันได้เทื่อเดียว เนาะผมคุยกับเจ้าของไร่เมื่อวานผมบอกว่าให้เพิ่นหว่านข้าวเลยเอามันออก เนาะ พอเอาข้าวออกอะ ปลูกมันอีกบัดทีนี้ เอาดึงมึงลุง นี่แต่เรื่องความใหญ่นี่มอบให้มันข้ามแล้งครับ เนาะ อันนี้เป็นไร่นะครับบ่แม่นนาแต่ว่าคันปี65นี่สิเป็นทุ่งนาแน่นอน ฝนดีครับ ความใหญ่มอบให้เขาเลยครับเนี่ยจักหัวนี่1 2 3 4 5 6 7กะหลักๆก็มี4หัว ห่วยอยู่ในดินอีกหัวหนึ่งตัวนี้ พื้นที่ตรงนี้เป็นดินทรายนะครับทรายจัดทรายจัดพร้อมพี่น้องแล้วก็มันตัวนี้ก็เป็นพันธุ์สายพันธุ์81ครับระวัง เฮ็ดมันปีละเทื่อกับ ปีละ2เทื่ออันใดมันสิ ดีกว่ากัน แต่เราต้องดูความเหมาะสมของพื้นที่ด้วยนะครับผมเนาะ เอาเดี๋ยวพาไปถอนเบิ่งอีกก็ได้ อันนี้เจ้าของไร่บอกว่าเขาหว่านวัสดุปรับปรุงดิน ปลานิลทองนะครับ เนาะ ว่าซาน บ่ได้มาโฆษณาปุ๋ยเด้พี่น้อง เอานี่ เอา พี่น้องเบิ่งพิจารณาเบิ่งระหว่างปีละ1ครั้ง ปีละ1ครั้งกับปีละ2ครั้ง แต่ว่าตอนเขาเฮ็ดหน้าฝนนี่แปลงนี้บ่ปานใดครับเนาะ ได้แต่ความดกที่นี่ฝนไหลถอนก็ได้แค่ มันก็ได้แค่4เดือนแต่ความดกนี่ เปรียบเทียบใส่ก็ เฉลี่ยใส่ก็หัวใหญ่นี่เปรียบเทียบกัน มันก็บ่แตกต่างกันปานใดเพราะว่า พื้นที่ของเฮามันบ่ให้ที่จะให้เฮ็ดปีละเทื่อพี่น้อง เนาะ <laughs> ไอ้เบิ่งจักเหงาดู นี่เอา นี่ สายพันธุ์81โดยปกติเขาจะไม่ดกนะครับ แต่ปกติเขาจะดกกว่านี้ เนาะพี่น้องอย่างน้อยก็10หัวแหละพี่น้องอย่างน้อยๆเลยปลูกหน้าฝนปลูกต้นฝนอย่างน้อยก็10หัวแหละมีแต่หัวรุ่นนี้เลย เนาะ อันนี้บ่นับครับ นี่บางทีเขาปลูกปลายฝนปีที่แล้วนี่มีแต่หัวรุ่นนี้แหละ พี่น้องได้ถอน4เดือนแต่ว่ามันดก มันข้ามแล้งนี่ คันเป็นพื้นที่ให้พื้นที่สูงๆนี่ ก็ตามประสบการณ์เนาะพี่น้อง พูดถึงตามประสบการณ์ผมไถทิ้ง10ไร่พี่น้องเมื่อปีที่แล้ว เอาบอกง่ายๆผมไถทิ้ง10ไร่แหละ เนี่ย มันข้ามแล้งยกให้เขาครับเรื่องความใหญ่แต่ความดกเขาจะบ่ได้เนาะ คันผู้ใดคิดสิเฮ็ดมันข้ามแล้งก็คือ เอาเดี๋ยวผมสิ เว้าให้สู่พี่น้องฟังเลยคือถ้าพื้นที่แบบนี้ให้พี่น้องเฮ็ดว่ามันช่วงเขาขึ้นเล่าแล้วครับอันนี้พื้นที่มันต่ำพี่น้อง ผมบอกว่าเอามันออกเอาหว่านหน้าหว่านเขาเลยเด้อ อันนี้เว้าเซี่ยวกันเล่นซื่อๆแต่มันสิหว่านเขาได้อีหลีพี่น้องนี่ ความใหญ่นี่มอบให้เลยครับ มันข้ามแล้งเนาะ เอาสิเอาหยังมาเป็นเกณฑ์พี่น้อง มันมีอีหยังบ่นอเทิงรถไถ เอาเดี๋ยวเอาขวดน้ำมาก็ได้ บ่ได้มาโฆษณาปุ๋ยดอกพี่น้องเนาะ ผมก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งคือกันบ่มีส่วนใดส่วนเสียกับวัสดุปรับปรุงดินของปานินทองนะครับ นี่ พี่น้อง ใกล้เคียง เนี่ย เนาะ นี่ นี่จักต้นวะ พี่น้อง เนาะ ดูไว้เป็นกรณีศึกษานะครับดูไว้เพื่อ ปรับใช้ในแปลงเกษตรของตัวเองเนาะ ไอ้จักต้นนี่กิ่งเดียวนี่ เป็นจังได ไม่มีใครอยากได้รับมันบ่พี่น้อง นี่ อันนี้เดี๋ยวผมบอกก่อนผมบ่แม่นเจ้าของไร่นะครับ คือผมมารับจ้างดูดมันพี่น้องเนาะก็คุยกันกับเจ้าของไร่เมื่อวานแล้วก็มาพูด ให้พี่น้องฟัง มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฟัง ประสบการณ์ของเขาแล้วก็ประสบการณ์ของผม เนาะก็มาปรับใส่กันแล้วก็มาเว้าสู่พี่น้องฟัง เนาะก็คือปีที่แล้วผมไถถิ่มอีหลีครับคันเอาไว้ก็สิ จังซี่แหละคันผมเอาไว้แต่ผมไม่เอาไว้ผมว่ามันเสียเวลาพี่น้องผมก็ไถถิ่มเลย เนาะ แต่ว่า บอกไปแล้วผมก็บ่น่าไถถิ่มเนาะคันผมบ่ไถถิ่มก็สิจังซี่แหละ คุยอีก <laughs> มันข้ามแล้งพี่น้อง สุดนาแล้ว พื้นที่บักใหญ่สุดนาใบบนเนาะ เนี่ย โอ้ลึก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  บ่ได้เอามือเล่นหางเนาะพี่น้องลึก นี่ บ่มีเครื่องย่ำคือเขาเด้พี่น้องบ่มีเด้ ลุยอย่างเดียว เนี่ย โคตร ปลามัน นี่